เพื่อนๆคะ พอดีปุ้ยมาถอนหญ้าต้นทุเรียนนะคะ ตามโคนทุเรียนแล้วทีนี้ ก็มาเห็นหญ้าต้นนี้ค่ะเพื่อนๆสวยๆนี่ค่ะ มีความด่างอยู่ในตัวนะ ใบเขาจะออกแบบเนี่ยด่างๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆจะยังไม่ค่อยชัดนี่ค่ะ สวยเชียวค่ะ แปลกตาดีมากเลยนะ อืม ดูใบนี้สิคะเพื่อนๆเนี่ย ขาวด่างๆลายๆสวยเนาะ นี่ขนาดต้นหญ้านะคะเนี่ยอืม ยังแบบ ฮิตตามเขาอีกอยากด่างอยากลายอย่างเขาอีกเออ โอ้ยสวยค่ะ อันนี้ก็ออกแบบใบอ่อนเนี่ยค่ะเพื่อนๆดู ดูใบอ่อนนะ นี่ค่ะออก อ่ายังเหลืองเนี่ย ออกด่างมาเลยนะคะเนี่ยยอดอ่อน จะขุดไปปลูกดีไหมเอ่ย สวยอะ่ะ เขามีที่แบบว่าเออไปเจอตามป่าตามอะไรเนาะแต่เรานี่เจอแบบ บนแปลงทุเรียนเลยนะคะนี่มีแบบว่า ติดฮิตฮอตตามเขาอีกนะคะนี่ เขาก็มีด่างๆมานำเสนอนะเราก็มีด่างๆมานำเสนอนะคะนี่ สวยใช่ไหมคะเพื่อนๆก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นแปลกๆนี้เราก็เลย เอามาให้เพื่อนๆได้ รับชมนะคะ ต้นหญ้านะคะเนี่ยต้นหญ้าหญ้าแบบนี้ แต่ว่าใบเขามีสีสวย นี่ค่ะเพื่อนๆสีสวยมาก เป็นทุกใบเลยค่ะ เป็นทุกใบเลยนะ ขนาดแตกยอดใหม่ก็ยังมีแบบลายๆมานะสวย โอเคค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ